เฮ้ย โอ้ตัวเบลอเลย
เดินขึ้นก็จบแล้ว
ตัวที่สองเป็นปลากระสูบ
อันนี้เราใช้ตัวเบ็ดของอะไรอะตั้ม
นี่เหรอ จินดามณี เบากว่า
ข้อดีมันคืออะไร
ผิวกว่าปลากินดีกว่า
โอเคจินดามณี
เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดเน้นตก ใกล้ๆเป็นน่าจะเป็น
ขอบอกเขาขอสปอนเซอร์ด้วยนะ
ปลาฉลาด
โปรโมทให้แล้วขอสปอนเซอร์
จินดามณีเบอร์7เบากว่าพลิ้วกว่าแบรนด์ของคนไทย ช่วยกันอุดหนุนแบรนด์ของคนไทยด้วยนะครับ เพิ่งมาจากไหนอ่ะ
ไม่มีเลย หลังมันอยู่สูงแน่เลย เพิ่งจะมา
ดูนะครับผึ้ง หวานมาก
แม้กระทั่งเหงื่อยังหวานเลยดิ แล้วคนจะเหลืออะไร
ธรรมชาติจริงๆ มาเริ่มประกอบกันนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับไม่รู้ว่าจะได้กี่แต้ม
สมเหยื่อกันดีกว่า
เดี๋ยวที่ใช้วันนี้ใช้เหยื่ออะไรอ่ะ
เป็นลำ ขนมปัง แต่ไม่ต้องเยอะ น้ำไม่ไหลแรง แล้วก็นี่เลย ไผ่เขียวจินดามณี แบรนด์ของคนไทย ลองดู กับ น้ำเสีย เจ้าของเขาว่านะ ใส่เข้าไปเลย แล้วก็คลุก กลิ่นหอมมาก แล้วเราก็ไล่น้ำ ก็ใส่เข้าไป
มึงไล่ยังไงเนี่ย
ไป
อ๋อ
ใช่ค่อยใส่ไล่
5 บาท 10 บาทแม่งก็เอาเนี่ย
ค่อยใส่ไป ดูว่าไม่ต้องเหนียวมากเพราะว่าน้ำก็ไม่ได้ไหลแรง
ก็ตีล้วนๆหน่อย
ก็ตีร่วนๆหน่อยก็อยู่ประมาณนี้ กำแล้วแตก
ช่วงนี้ก็จะเสียงดังหน่อยนะครับเพราะว่าเขากำลังปรับพื้นที่ ทำลานกางเต็นท์อีกฝั่งนู้น แต่ว่าก็ไม่น่าจะเป็นปัญหา ลองดู อุ้ยมาแล้ว ไม่ใช่ปลานะ ฝน อุ้ย ไปไปไปหลบก่อนหลบก่อน และแล้วฝนก็ตก มาอย่างโดยนัดหมาย ดูพยากรณ์อากาศไปแล้วแหละ น่าจะมี 80% แต่มันก็มาเต็มๆเลย อันนี้ก็ ทำอะไรไม่ได้ นอกจากหลบอยู่ ในทาร์ปเนี่ยนะฮะ ตามเอาสวิงหน่อย ไปดีครับ ฮะ
ปลากิน
ใช่เหรอ
วัดเลยวัดเลยวัดดิวัด
ติดเต้ยไง
วัดดิกินขนาดนั้นนี่ไม่วัดอีก
คือว่าเต้ยลากมา
โอ้จะบ้าเหรอติดต่ออยู่ ตัด
กูก็กินว่าเต้ยนี่ไง
โอ้โห
โอ้โห
กำลังดีเหลือเกิน
โอ้ยมึงร้องซะ
ขาดเลยเว้ย
ไหนนี่
มีตัวเทียน
โอ้ยติดกระแหมานะ
เหรียญทอง
เทียนทอง
เดี๋ยวคืนนี้เราจะเปลี่ยนเป็นเหยื่อไส้เดือน เพื่อ
ตกปลากลางคืนก็จะเป็นปลากด
ปรากฏ
ปลาฉลาด ปลาแขยง
ปลา
ปลาที่กินจะสดมีปลากระทิงด้วยเขาว่านะ ไปลองดู
เดี๋ยวลองดู ดูผลงาน ตั้งแต่เช้าที่เรามาถึงก็ ส่วนมากจะเป็นปลากระมังไม่ใช่ส่วนมากดีกว่าปลากระมังทั้งนั้นเลย
ปลากระมัง ปลากระมัง ปลากระมัง
ปลากระมังตะเพียน
ปลาตะเพียน
ว้าว
ดูดิ เต็มเลย
ได้อยู่นะเนี่ย เฮ้กลับไปทำลาบ
เพราะว่า น้ำไม่ดีน้ำเสียแต่ก็เหยื่อจินดามณี ก็ยังทำงานได้นะ เขาว่าของเขาดี
จินดามณีเฮ้
น้ำไม่พอกิน
โอเคหลังจากที่ตกปลากันมาทั้งวันแล้วตอนนี้ก็เป็นมื้อเย็นแล้วทำกับข้าวกิน อันนี้ ทอดกุนเชียงนะ ดูเตาดูเตา น้าบอกว่าสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งแล้วเนี่ย หน้าตาคนอยู่สมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง สุดยอดละ <coughs> นะเดี๋ยวกินข้าวกันนะ ขอเวลาทำกับข้าวก่อน กินข้าวกันทุกคน หลังจากเหน็ดเหนื่อยกันมาตั้งแต่ เช้า ยันเย็น กินข้าวต้มกันดีกว่าตอนเย็น ตอนนี้ก็กินไปด้วยแล้วก็ตอนนี้เปลี่ยนเป็นเหยื่อไส้เดือนแล้ว เตรียมตัวตีเล่นปลากดปลากระทิง
เดี๋ยวเราก็ลุยกันต่อ คืนนี้เราจะมี ผลงานเพิ่มไหมกลางคืน กับเหยื่อไส้เดือน ที่นี่ก็จะเป็น หลักๆก็จะเป็นปลากระมัง ปลาตะเพียน แล้วก็มี อะไรวะ หมอวัตเตอร์ หลักๆเลย เดี๋ยวดูกลางคืนว่าจะได้ปลาอะไร
อะไรอ่ะเต้ยกำแรงเหรอ
ยาหม่องเลยยาหม่องธรรมดาเอาไหม
มีสอบเดียว
ไหว
สรุปวันนี้นะทุกคน เมื่อตอนกลางวันที่ผ่านมาก็พอได้ ไปเยอะพอสมควรนะสำหรับปลากระมังปลาตะเพียนส่วนคืนนี้เรากำลังจะมา ตามล่าปลากดกัน ปลากดปลาคังปลากระทิงไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่าแต่ว่าสิ่งที่เราทำแล้วดีที่สุดก็คือ เรามาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในวันนี้ซึ่งเป็นทริปแรกของเรานะในการที่ออกมาตกปลาแบบนี้ไปทุกที่ ที่มันมีลานกางเต็นท์พร้อมกับตกปลาได้เพื่อที่จะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังว่า แต่ละที่มันเป็นยังไงบ้าง ซึ่งวันนี้ก็โอเคยังไงก็คืนนี้ก็ช่วยกันก่อนช่วยกัน ดูช่วยกันอยู่กับเป็นเพื่อนกันเพื่อการที่เราไม่รู้ว่ามันจะฟุกได้หรือเปล่าเดี๋ยวรอดูก็จะอยู่ให้มันถึงที่สุดอะลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วย Luycamp and Fishing นะครับในช่อง YouTube ลุยแคมป์นะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าคืนนี้จะเป็นยังไงนะครับ หลักของเราก็จะตีสุมเป็นกลุ่มเพื่อเป็นแนวเดียวกัน ครับ ถ่ายไม่ทันครับอันนี้ปลากระทิงมา
มาแล้วที่เราตามหา นี่อันตรายมากนะปลากระทิงเนี่ย
หลายพอยต์หลายพอยต์
เราจะ ใช้ผ้า จะจับมันนี่หนามข้างหลังนี่ตำเลยนะเนี่ยปลากระทิงเนี่ย
ถ่ายตอนวัดไม่ทันครับอันนี้คือเราได้แล้ว ตามหาปลากระทิงได้แล้วกระทิงมาแล้ว เหลือแต่ปลากด ขอปลากดอีกตัวหนึ่ง
ไป
สวยครับสวย
โอ้โหมาอีกตัวจ้า ว้า
กำมังกูบอกแล้วว่าปรากฏว่าเป็น
ปรากฏว่าเป็นกำลัง ตัวมันเล็ก อยู่เลย
อะไรอะ
เปิดไฟดิมองไม่เห็นเหมือนกันปลาอะไร
ปลาสร้อย เหมือนนี่เลยอ่ะกระสูบ
เออกระสูบกระสูบ
กระสูบเอาเปิดเดี๋ยว
นี่ไส้เดือน ตัวที่สองเป็นปลากระสูบ
กระสูบมาเฉย
หาปลากดได้กระสูบ
บอกแล้วมึงปรากฏว่าเป็นกระสูบ
ตีปลอมทั้งวันไม่โดน
โอเค
เฮ้ยกระสูบจริงๆ
ไม่ทันอีกแล้ว
โคตรใหญ่เลยอ่ะ นี่เรียกขยงใบข้าว
มันวิ่งเร็วเกินไอ้ตั้มอ่ะถ่ายแม่งไม่ทันเลย
ตัวเบลอเลย
ขยงใบข้าว
ใช่
ไปตรงไฟหน่อยตั้ม
เขาเรียกขยงใบข้าวมันจะมีริ้วๆเนี่ยอร่อย
ให้ลูกเพจเห็นนะ
ทำชูชีอร่อยตัวนี้
โอเค
ลากลอกร้องเลย มันก็โดนกดซะแล้วขยงก็เอา
ได้มันร้องนะ
ร้องเลย
โอเคครับ Morning ครับทุกคน เช้านี้ตื่นมาก็นอนสบายมากอากาศดีมาก 25-26 องศาได้เลยนอนในรถแบบสบายไม่ต้องห่มผ้าเลยพัดลมก็เปิดนิดหน่อยเพื่อให้อากาศมันระบายนี่ตื่นมาก็ตั้มก็ ลุยลงคันต่อนะครับส่วนตัวผมเดี๋ยวก็ขออนุญาตไปล้างหน้าแปรงฟันอะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะได้เดินทางกลับกัน โอเคนะครับ โอ้ ตัวน้อยอ่ะ
เยอะ เยอะจริงๆเลย ปลากระมัง มันตัวไม่โตปล่อยไป
อันนี้ก็จะจบทริปแล้วเรามาดูผลงานของ เมื่อวานนี้กันนะครับ แล้วก็รวมถึงเช้านี้ด้วยนะครับ ของทริปนี้คือ ไร่ถ้ำพิทักษ์จังหวัดกาญจนบุรีครับ นี่โดยรวมแล้วส่วนมากจะเป็นปลาตะเพียนปลากระมัง ไซส์โอเคนะถือว่าไซส์ใหญ่เลย ใช้ได้อยู่ นะครับ ไม่ผิดหวังถ้ามาที่นี่อยากแนะนำเลยพี่ๆเพื่อนๆน้าๆมากันได้ส่วนเมื่อคืนก็มีทั้งปลากระทิงปลาแขยงใบข้าว ที่เราได้กันนะครับ ถือว่าโอเคอยู่เฝ้ากันถึงตีหนึ่งตีสองเลยนะครับ ที่นี่ก็ โดยรวมแล้วทั้งตกปลาได้ทั้งกางเต็นท์ได้ห้องน้ำห้องท่ามีทุกอย่างมีครบหมด นะครับ บ้านไร่ถ้ำพิทักษ์จังหวัดกาญจนบุรี สวยงาม นะครับ โอเคนะครับ จบกันแล้วกับทริปนี้นะครับ บ้านไร่ถ้ำพิทักษ์จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งถือว่าทริปนี้สมบูรณ์แบบไปได้ด้วยดีนะครับ ยังไงก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะช่วยกันติดตาม ช่องทาง YouTube นะครับของทางลุยแคมป์ด้วย แล้วก็ช่องทาง Facebook ของทางลุยแคมป์ด้วย แล้วก็กลุ่มลุยแคมป์แอนด์ฟิชชิ่งด้วยนะครับ ยังไงฝากพี่ๆเพื่อนๆนะช่วยกันเป็นกำลังใจให้กับพวกผมด้วยนะครับทริปนี้ถือว่าสมบูรณ์แบบ นะครับบ๊ายบายเจอกัน EP ต่อไป เช่นกัน สวัสดีครับผม